เอ่อ hello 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 ใส่ไม่ได้ ใส่หูฟังไม่ได้ โอเคก็สวัสดีครับทุกคน ก็เมื่อกี้นะครับ ผมก็เพิ่งกลับมาจากสนามบินนะครับ เพิ่งบินมาจากอเมริกาเลยนะครับ เพราะว่าพ่อผมนะครับก็อยู่ที่อเมริกานะครับ ผมเนี่ยก็เพิ่งกลับมาจากอเมริกานะครับ เพราะว่าไทยแลนด์เป็นประเทศที่แม่ผมอาศัยอยู่นะครับ และก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ผมก็เลยจะมาเล่น Omegle สักหน่อยนะครับ ก็คลิปที่แล้วเราก็ได้เล่น Omegle นะครับ เป็นตอนที่หนึ่งแล้วก็ได้ไปเจอเอ่อลูกครึ่งผมก็เลยมีความคิดว่า ถ้าผมเป็นลูกครึ่งคนที่ผมเจอเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ
Hi.
Hi Hello
Hi.
Where you from? อ๋อไม่แต่กูยังถามไม่จบเลยครับ ใครที่มาเล่นนะครับก็จะรู้นะครับว่าการที่จะได้คุยกับใครสักคนมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ Hello
Hello.
Where you from?
I'm from Thailand. Where you from?
ผมก็คนไทยครับ
<laughs>
ผมคนไทย แต่ไทยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สวัสดีครับ
แกล้งไหมเนี่ย
ไม่ได้แกล้งครับเป็นลูกครึ่งจริงๆครับ
ไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อ
ทำไมล่ะครับ
ลูกครึ่งอะไรครับ
พ่อผมเป็นคนอเมริกันครับ
อันนี้ stream อยู่หรือเปล่า
ไม่ได้ stream ครับ
แล้วอยู่ไหนครับ อยู่กรุงเทพเหรอ
อยู่ประเทศไทยล่ะครับ กักตัวครับ
stream อยู่จังหวัดไหน
ผมอยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ผมไม่เชื่อคุณเหมือนแกล้ง
ไม่ได้แกล้งครับ ผมอาจจะพูดไทยไม่ชัดนะครับ พอจะฟังออกไหมครับ
คุณแกล้งเนี่ยผมรู้
ไม่ได้แกล้งครับ ผมจะแกล้งทำไม
ฟังออกครับชัดอยู่
Okay, so frame con pine full con I can't force pre force
คุณแกล้งเนี่ยผมดูออกไหม
ไม่ไม่ได้แกล้งครับ
How old are you?
Of one pan point force
บ๊ายบาย
บายบายครับ
อย่าไปแกล้งเขาอีกนะครับ
โอเค ใครว่าผมแกล้ง ผมไม่ได้แกล้งนะครับ ผมเป็นลูกครึ่ง
โอ้
Hello
Hello Hello
Where you from?
Thailand
คนไทยล่ะครับ เจอคนไทยแล้วล่ะครับ ทำอะไรอยู่ครับ
จ้า ใจเย็นๆนะ
จากใจเย็นๆครับ ทำอะไรอยู่ครับ What are you doing? What What are you doing?
จ้าถามว่าคุณทำอะไรอ่ะ
แล้วนี่อยู่ที่ไหนกันครับ
Yeah. อยู่โรงเรียน
อยู่โรงเรียนโรงเรียนมีเรียนเหรอครับ
ใช่ ไม่มีเรียนค่ะ แต่มาเฉยๆค่ะ มาทำงานค่ะ
นี่คุณรอเรียนผมเหรอครับ คุณกำลังรอเรียนผม
ไม่ใช่ค่ะ
คุณรอเรียนผมนะ
ก็คุณเป็นคนไทยนี่
ไม่ใช่ครับ ผมเป็นลูกครึ่งครับ
ฮะ
ใช่ครับ
ไม่นึกว่าแบบนึกว่าแกล้งพูดไม่ชัด จริงๆนึกว่าเป็นคนไทยแล้วแกล้งพูดไม่ชัด
ไม่ใช่ครับ
ขอโทษ
เป็นลูกครึ่ง
อ๋อครึ่งอะไรอ่ะ
ลูกครึ่งอเมริกันครับ
ฮะไม่ใช่อ่ะ
พ่อผมเป็นอเมริกันครับ
อ๋อ yeah yeah yeah
แม่ผมเป็นข้าวผัดครับ
โอเคข้าวผัดอเมริกา
ใช่แล้วครับ
โอ้
ออกมาเลยเป็น
อร่อยมาก
แบบนี้แหละครับ
อร่อยไหมอ่ะ
ใช่ครับเหยาะซีอิ๊วไปนิดนึง
อร่อยไหมอ่ะ
เดี๋ยวผมว่าจะย้ายประเทศเหมือนกันครับ
โอเค
เพราะว่า
โอเค มาพามาพาฉันไปด้วยนะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไป เดี๋ยวก่อนไป
โอเค
ก่อนไปเดี๋ยวผม
ไปประเทศอะไรดี
ผมขอแรปให้ฟังได้ไหมครับ
โอเคมา
และเป็นภาษาอังกฤษ And the point the phrase the four camo can I point the phrase the mo count the can I see the row and the book the three the small pico ประมาณนี้ครับ
โอเค บายบาย
บายบายเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ผมรู้เลยว่าเป็นคนไทย
นอนเปรย์ขนาดนี้ไม่ใช่ไทยมั้งครับไม่ไม่ไม่ฟอร์มไทยคงเป็นฟอร์มอินเดีย
ว้ายทำไมอำอย่างนั้นล่ะครับ
อ่ะขอถามหน่อยนะครับผมผมเพิ่งดูใน
ครับ
TikTok ทีนี้เขาเขาเล่นกันใช่ไหมผมก็เลยเข้ามาในแบบเว็บไซต์แล้วทีเนี้ยมันจะปัดไปยังไงมันมันจะตั้งค่าอะไรได้ไหมเนี่ย
ถ้าจะปัดล่ะครับก็ต้องกดตรง stop ครับ
โอ้ข้างล่างใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ แล้วมันจะเปลี่ยนเลยครับ
ขอบคุณมากๆครับครับสวัสดีครับพี่
ครับ ครับผมสวัสดีครับ แล้วคือเขาก็ไม่สงสัยว่าผมเป็นลูกครึ่งหรือเปล่า เขาไม่สงสัยเลย Hello.
Hello?
Hello, where you from?
I come from England.
England.
Yeah.
England, yeah yeah England.
You know, right?
Yeah yeah And call we call French food can mo and the point being point sometime you know
Stormdown?
Yeah, sometime you know
Yes, I know. They're from Thailand, right?
ไม่ใช่ เออ no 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 I'm from U S A. Can you show show your face? I want to see I want to see you. เอาว่าว่าปัดนี่ทำไมอะกูกำลังจะคุยกับมึงอะ Hello. おはようございますおはようございます Fuck you, what the fuck, man? What what fuck? Uh what your name? What your name? Why why you close your camera? Oh fuck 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 ทอง what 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 fuck, man? พิมพ์ได้คำเดียวเลยไง what what fuck อะฮะเอาไอไอ้หนุ่มไปแล้ว Hello.
Hello, what's your name?
My name is โฟยฟอยฟอยโอโฟฟอยฟอยฟอย
กูเป็นบูเป็นบูซัส
Oh, why why you know my name อะวะ
Hey, where you come from?
I'm come from U S A และตอนนี้ผมก็กลับไทยแล้ว โอ้ย กูยังไม่ทันพูดเลย พูดไม่จบเลย Hello โอไฮโอโกเซมัสนี่ฮาว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เว็บนี้เล่นไงอะครับ
เว็บนี้ก็แค่รอไปเรื่อยๆครับ แล้วก็คุยนะครับ
ขอบคุณครับพี่
แต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนครับ คุยกันก่อนครับ ผมรอมานานแล้ว
อ๋อได้
อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่ในใจครับ
อ๋อ อยู่ในใจ เดี๋ยวผมจะเปิดเข้ามาเลยในใจมันจะมีใครอยู่
<laughs> เราเล่นพี่เราเล่นอยู่ภาคใต้ครับพี่
อ๋อ อยู่ภาคใต้ พูด พูดใต้ให้หน่อยได้ไหม สอนสอนหน่อย
ได้ยา พี่จะพูดคำว่าอะไรอะกินข้าวกินข้าวไหมแบบเนี้ยพี่
เอา
กินข้าวแล้วไม่
กินข้าวไหมและถ้าแบบว่าเวลาที่แบบไปราดอะไปตลาดอะ
ไปร่าง ออกไปตลาด
เขาว่า
ไปลาด
อ้อไปราดเขาว่าคนใต้นี่จะพูดจะพูดเร็วนี่จริงไหม
ไปลาด มันก็แล้วแต่คนนะพี่ส่วนมากคนใต้จะชอบพูดติดอ่างกันเยอะ
อ๋อพูดติดอ่างทำไมอะ
เสียงใต้มันเป็นเสียงต่ำมันพี่เวลาพูดนะมันเป็นคีย์ต่ำนะ
อ๋อเป็นขี้ตั้มอะแล้วตอนนี้พูดตายแล้วเขาขุนจริงๆตายมี
อ่านั่นแหละ พี่พูดเหมือนคนลาวเลย
ไม่ใช่คนไทย
ผมเพิ่งเล่นเว็บนี้เมื่อกี้พี่ไม่เคยเล่นเดียวกดเข้ามามันก็เข้ามาแบบนี้เลย
อ๋อเพิ่งเล่นเมื่อกี้
พอดีเห็นพี่เขาทำวิดีโอลง YouTube ไงผมก็เลยตามมา
อ๋อก็เลยอยากลองแล้วคนใต้นี่เขามีมุกมีมุกแบบคนใต้ไหมมีมุก
จากเว็บอะพี่ มุกไม่มีนะส่วนมากอะมีแต่ทองพี่ก็ไม่มีมุก
โอ้ยไม่ได้โทษอันนี้แหละมุกอันนี้แหละ
มุกแพง ถ้าว่าสิบบาทก็ยังเล่นอ่ะ
อย่างอย่างเล่นนะแล้วเวลาคนใต้แบบเวลาพูดจบประโยคนี้เหมือนเหมือนผมเคยได้ยินว่าแบบจะมีคำว่าว่าแต่แต่ว่าทำไมต้องพูดว่าแต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่านี่มันไม่ มันหมายถึงเมื่อวานพี่
อ๋อเมื่อวานโอเคครับโอเคครับเจอกันครับกลายเป็นคนใต้เลยครับเมื่อกี้กล่องแบตหมดครับต้องขออภัยผมไปเปลี่ยนแบตละครับ
โอเคครับเจอกัน
Hello
Hello.
โอไฮโอนีฮาว
Oh, where you from? Where you from?
I'm from Hong Kong
อ๋อฮ่องกง
เพราะว่าผมทำอุปกรณ์แล้วเขาก็เลยมาจับผม
อ๋อ
เพิ่งออกมาเมื่อวานนะครับ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แต่จริงๆผมไม่ได้ทำนะ ผมไม่ได้เซฟนะ
เอ้ยวัยรุ่นทำอะไรกันอะ
ไม่ไม่ผมไม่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 ผมทำอุปกรณ์
เอาใส่แว่นทำไมอะตาตาเยอะหมอตาเยอะหมอ
ตามันแดงครับตามันแดงไม่ได้ทำอะไรครับผมทำอุปกรณ์เฉยๆครับ
อ๋อ
ไม่ให้ได้เสพแต่ขาย
ไม่ได้ขายครับเพราะว่าผมอมไว้ผมไม่ได้ขายไม่ใช่อย่างงานคนละขายพี่คิดว่าผมร้อนหรือเปล่า
อ๋อ มากมาก
มากมาก
ใช่เพราะตอนนี้ผมร้อนครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะเปิดแอร์แล้วไม่ใช่ร้อนอย่างงานเขาหมายถึงว่าเซฟยาร้อนพี่ก็ไม่แก่เลยแล้วนี่อยู่จังหวัดอะไรกันครับนึกไม่ออกตุรกีจังหวัดตุรกีครับใกล้ๆกับใกล้ๆกับนิวยอร์กใช่ไหมเข้าซอยไปนิดนึง
ตุรกี พอเข้าซอยปุ๊บมันจะมีจังหวัดที่ชื่อว่าหนองมนข้าวหลามเล็ก
อ๋อเป็นจังหวัดหนองมนนะครับเสพแน่ๆเหมือนเป็นแต่ไม่เ
ไม่ได้เสพขาย
ไม่ไม่ไม่
อาไม่ต้องเสพคายนะครับ
นะคะ
เม็ดละยี่สองเม็ดสี่สิบสามเม็ดหกสิบสี่เม็ดแปดสิบห้าเม็ดร้อยหกเม็ดร้อยยี่
ขายจริงใครอยู่ข้างล่างอะครับ
อ๋อ
โดนหลอกแล้วครับโดนหลอกแล้วโดนหลอกแล้วครับวายวาย
แฟน แฟน
ด้านหลังมีควันอะ
โอ้ยควันหายควายหันไม่เอานะครับควันหายควายหัน
<laughs>
เอาเอายังพูดยังเพลินอยู่เลยรีบเปลี่ยนทำไมรีบเปลี่ยนทำไม what อีกสักคนแล้วกันนะครับอีกคนเดียวนะครับเพราะว่ามันมันรู้สึกว่ามันจะน่าแล้วนะครับคือคลิปอะมันไม่น่าล็อกแต่ว่าตอนที่ผมอัดนะครับผมรอแต่ละคนเนี่ยนานมากๆ Hello
Hi. Hi.
สวัสดี
เอาคนไทยเหรอครับ
อ๋อผมผมเป็นลูกครึ่งครับ ลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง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 ที่ไหนครับ
พ่อเป็นอเมริกันครับ
ใช่เหรอครับ <laughs> ทำไมทำไมสว่างจังเลยครับ
ใช่แล้วครับ
อเมริกันเนี่ย
ตอนนี้อยู่ประเทศไทยแล้วครับเพิ่งกลับมาเพราะว่าโควิดครับ และตอนนี้อยู่บ้านกักตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพิ่งกลับมาจากอิตาลีครับ
อ๋ออิตาลี จริง ๆ คุณตาผมก็เป็นอิตาลีนะครับ
อิตาลีเลย
ครับ เป็นคุณตาครับ แต่พ่อเป็นอเมริกันครับ อเมริกันนะครับ อิตาลีนะครับ แล้วก็ฮาวาเอียนครับ
เอาอะ
แม่
อร่อยเลย อร่อย
ครับผม ตอนนี้นี่ฉีดวัคซีนหรือยังครับ
ไม่ฉีดครับ ไม่อยากฆ่าตัวตายทางอ้อมครับ
ซิโนแวคนี่คิดว่ามันดีไหมครับ
เอาเลยมาดีก่อน ระวังตายนะครับ ฉีดไปนะครับ
พอจะแนะนำวัคซีนในผมฉีดได้ไหมครับ
ไฟเซอร์ไฟเตอร์
ไฟเซอร์
ไปก่อนจอห์นสัน
จอห์นสัน คือเขาบอกว่าถ้าฉีดซิโนแวคเนี่ยมันจะมือหงิกนะครับ คือผมก็ไม่ยังไม่เชื่อว่ามันจะมือหงิกจริง ๆ คือผมก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกบางทีข่าวมันมันเราเชื่อไม่ได้เยอะครับ เพราะว่าที่เขาว่ามือมันมันจะหงิกนะครับ
อ๋อมือเป็นมือมือเป็นไรคะอันนี้ฉีดฉีดยังคะอันนี้ฉีดยังคะ
ผมฉีดไปเข็มหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าก็ยังยังไม่ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง
ตอนนี้ตอนนี้มีอาการชาๆที่มือไหมคะ
ไม่ชานะครับ เพราะว่าเป็นโอวัลตินตัวนี้เป็นโอวัลตินนะครับ
เอฟ ซี แว่นตานะครับ
อ๋อครับผมมันเท เทนะ
โอเคครับ มือมือมือทำไมมือหงิกหงิกคะผม
มือไม่ได้หงิกครับ เป็นแบบนี้ตั้งแต่เกิดแล้วครับ
อ๋อ
ชิบหายแล้วครับ มือหงิกไปแล้วครับ มันมันเลยเป็นอาการข้างเคียงนิดนึงไม่เป็นไรหรอกครับ หน้าจอมืดไปแล้วครับ หายไปแล้ว จะไปก็ไปไม่ลาเลยครับ โอเค แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็สนุกสนานเฮฮากันเลยแหละครับ โอ้โห คนดูชอบ ก็เป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ครับ ถ้าเกิดว่ายอดวิวมันดีนะครับ คนคอมเมนต์บอกว่าอยากอยากให้ผมมา Omegle อีกนะครับ ก็คอมเมนต์เยอะๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ผมจะได้ว่าเฮ้ย มีกำลังใจในการที่จะพูดกับคน ทักทายคนใน Omegle นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เป็นเท่านี้ละกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ bye กูละเบื่อกับโควิดอยู่มาหลายปี กูรำคาญอยากจะตบ มึงนะมึงเป็นตัวแล้วกูจะตบมึงให้มันเลยไปเลยในไอ้นวลดอ